โอเค
นะไป
นะคะ
ไม่มีใครไป
โอเคเอาวันนี้มาร่วมงานค่ะ
เอากิจกรรม
Lazada เปิดโปรเอ่อเปิดแคมเปญใหม่ สิบสอง สิบสอง ค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นแคมเปญ Lazada สิบสอง สิบสอง นะครับ Big Grand Sale นะครับส่งท้ายปีครับผม
อ่าครับ ครับผมก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดของแห่งปีของ Lazada เลยนะครับ มีทั้งคูปองโอ้โหลดเยอะมากเลยคูปองส่งฟรีคูปองส่วนลด cashback
อืม
โอ้โห จริงๆ เยอะมากครับวันที่สิบสองถึงสิบสี่
เยอะมากครับ
ธันวาคมนี้ครับ
ครับผม
แต่ละ ใจค่ะชอบอย่างเราเลยไหมคะ
โอ้โห ถูกใจมากครับ นี่คนนี้
โดนใจมากครับ
อั้นมาหลายเดือนครับ คือกะว่างานนี้เอาคุ้มเลย
<laughs> ครับผมก็เตรียมช็อปเลยครับวันที่
ครับ
สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ
อืมมีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะสำหรับสองคนเลย
อืม
จริงๆ ตอนนี้ก็เอ่ออยากได้หูฟังครับเพราะว่าหูฟังแบตเสื่อม
หูฟัง อืม
ไปครับ
ครับ
แล้วก็ พี เอส ไฟว์
อืม
อยากได้
มันจะมีคนซื้อให้
มันมีของอะไรที่แบบเราแบบเปิดเข้าไปเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องซื้อ
อืม
อืม จริงๆ เห็นลดเยอะก็ซื้อแล้วครับ <laughs> อะไรลดลดเยอะหน่อยก็ คือเขาจะชอบเด้งขึ้นมาว่าอันนี้มีอะไรลดบ้าง มีช่วงนี้มีโปรอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็บางทีก็จะเข้าไปดูครับ
อืมครับ
อืม ก็มีในใจแล้วเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็มีครับของผมก็ดูพวกแบบครีมทาหน้าไว้อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้
ครับ
ต้องบำรุงหน่อยนะคะ
ครับ
ได้ค่ะงั้นฝากกดอ่าแคมเปญดีๆเออพี่วินค่ะ
น้องวินมีอะไรที่แบบต้องกดเลยเวลาเห็น
ครับ
อืม
จริงๆ คือ
ต้องกดเก็บคูปอง
ตัว Lazada เนี่ยเขาจะมีตัว rec recommend มาอยู่อยู่แล้วครับว่าแบบ
อืม
เราเราน่าจะสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือปกติผมก็จะเข้าไปแบบไม่รู้จะซื้ออะไรก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็ได้ของมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม กดอะไรก็ได้ครับ แต่ห้ามลืมกดเก็บคูปองนะครับ
ใช่ครับผม
สำคัญที่สุดครับผม
<laughs> ใช่ครับ
ฝากแคมเปญดีๆนี้กับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ได้ครับ ฝากด้วยนะครับ Lazada สิบสอง สิบสอง Grand Sale นะครับ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้เรามีเอ่อโปรโมชั่นมากมายครับ มีคูปองส่วนลด
ใช่ครับ
มี cashback มีคูปองส่งฟรี ยังไงก็มาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ครับผมมาช็อปกันเยอะๆครับ
ถามถึงแฟนมีต
ครับ
ออนไลน์ที่ผ่านมา
อ่า
อืม
ฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้างคะกระแส
ครับโห ดีมากเลยครับ
โอ้ดีมากครับจริงๆเป็นแฟนมีตแรกของพวกเราเลยครับที่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่เป็นอ่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
แบบ ทั้งไลฟ์แบบจริงๆจังๆครับก็จริงๆก็เหมือนรู้สึกเหมือนเก่งไปหนึ่งขั้น
ครับ อ่า
<laughs> ถือว่า
<laughs> ครับ แล้วก็จริงๆแฟนฟิลิปปินส์ก็น่ารัก
เออ ใช่ครับน่ารักมากครับ
มากๆเลยครับแบบ เหมือนขนาด แค่บางบางบางท่านที่แบบว่าได้ได้คุยกันผ่านซูมเฉยๆเขาก็ดูแบบว่าดีใจมากๆที่ได้เจอพวกเราแล้วเราก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่แบบว่าได้ได้ได้ให้ความสุขกับพวกเขาครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ ครับ
มี moment แบบซึ้งเกิดขึ้นกับแฟนๆบ้างไหมคะ
โอ้โหมันจริงๆผมมีเหมือนมีเออมันมีหลายอันมาก
เออ เยอะมากเลยนะครับจริงๆมีเอ่อแฟนแฟนท่านหนึ่งครับขึ้นมาแล้วก็แบบร้องไห้เออพูดถึงว่าเราผมก็จะร้องไห้แล้วตอนนั้นแต่ว่าอืมคุมไว้ก่อนดีกว่า
เออใช่ เขาเขาเหมือน feel แบบว่าเอ่อพวกเราสองคนซีรีส์ของพวกเราได้แบบว่าช่วยให้เขาแบบเอ่อช่วยเรื่อง
ครับ อืม
paranoid เรื่อง depression ของเขาในตอนที่เขาแบบช่วงโควิดอะไรเงี้ยครับแบบให้เขาแบบมีความสุขผ่านมาได้อะไรเงี้ยเราก็แบบซึ้งเหมือนกันที่งานเรามัน
อืม ครับผมใช่
มีค่าขึ้นแบบว่ากับเขาขนาดนั้นครับ
อืม ครับ
อืม
พอผลตอบรับดีอย่างนี้จะมีไปประเทศอื่นอีกบ้างไหมคะหมายถึงว่าทำในเชิงแบบนี้
ไลฟ์
ครับ
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆก็น่าสนใจนะ
อืมครับจริงๆผู้ใหญ่ก็มองไว้อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ทางช่องเหมือนกันครับ
อ่า
อันนี้จะเป็น
ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรให้มาให้ติดตามเดี๋ยวเราจะรีบแจ้งเลยครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นเอเชียแบบไลฟ์หรือว่าจะเป็น world live เลยคะ
โอ้ถ้าโวได้ก็ดีครับผมแต่ว่าไม่ทราบว่าจะไปได้ถึงไหนเหมือนกันครับผมตอนนี้
อืม อ่า
แต่จริงๆก็มีในใจอยากไปเหมือนกันถูกไหมคะแบบไลฟ์
จริงๆอยากทำครับอยาก
ทั่วโลก
อืม
อยากเจอแฟนๆทุกๆประเทศเลยครับเรารู้สึกว่าแต่ละประเทศเขาก็มีความน่ารักของแต่ละประเทศเราก็อยากจะสัมผัสกับพวกเขาครับ
ครับ อืม ครับผม
มีจากประเทศอื่นเรียกร้องไหมคะหลังจากเห็นของฟิลิปปินส์ไป
อืม
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเรื่องนี้
อืมยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเท่าไหร่เลยครับ
ครับ
เออเออ
เออ ไปพี่ไบร์ทเห็น
พี่ไว้เนาะ
ครับ
ยอดผู้ติดตามทะลุหกล้าน
เออหกเอ็มแล้ว
ครับ
แล้ว
ครับผม
สุดยอดครับ
<laughs> เป็นไงคะความรู้สึกเรา
สุดยอดมาก
อาการมันเป็นยังไง
ยังไงคะเออ
ก็ ดีใจครับมัน
อืม
มันก็มันชาๆมาตั้งแต่มันมันปีนี้มันเป็นปีที่ขึ้นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบมันก็เราก็รู้สึกว่าเออเราก็มาถึงตรงนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็จะตั้งใจทำงานต่อไปครับ
ค่ะ
คิดว่ามันจะได้พุ่งกว่านี้ไปเป็นสิบเลยไหมคะ
เออ
ก็รู้สึกว่าต้องตั้งใจให้มากขึ้นอีกครับถ้าจะแบบไปให้ถึงตรงนั้นเราก็จะก็จะตั้งใจทำผลงานที่ได้รับต่อๆไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมทุกครั้งที่พอแตะแบบว่ายอดขึ้นแฟนๆก็จะมีแฮชแท็กให้
อืม
ใช่
ตลอด
ให้ตลอด
ครับ
เนาะ
เนาะ
อืมน่ารักครับ
อันนี้ก็มี
เขาก็จะแบบเข้ามาแสดงความยินดีเข้ามา
อืม
เอ่ออวยเรา
ๆโอ้ย
ครับ
โอ้ยอืม
จริงๆเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวเจอกันวันเกิดผมเลยครับจะมีไลฟ์ครับเดี๋ยวมีไลฟ์กับแฟนๆครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมครับในเอ่ออินสตาแกรมส่วนตัวของผมเองครับ
วันไหน อืม
ก็คือไลฟ์ให้เป็นแบบว่า
อืมรวมเลยคริสต์มาสปีใหม่วันเกิด
ตอบแทนแฟนๆเลย
เออ
หก เอ็ม มาใกล้ๆกันเดี๋ยวเราเจอกันวันนั้นวันเดียวเลยครับ
เออ
น้อง
อืม
อืม
วินครับน้องวิน
ข้างๆแจมไหมคะน้องวิน
ครับ
แจมกับพี่เขาไหมคะ
ร่วม birthday ด้วยไหมคะ
อยากแจมครับแต่ไม่รู้เขาจะชวนผมเปล่า
เอ้ย
เขายังไม่ชวนผมเลย
เออ
อ่าอ่าเลย
น้องวิน น้องวินครับ
เออครับ
เนี่ยใกล้วันเกิดพี่ไบร์ทแล้วแบบมีอะไรที่เล็งไว้เป็นพิเศษไหมครับอยากจะซื้อบอกใบ้นิดนึง
นะ
คำถามกดดัน
ได้ไหม
จริงๆคำถามนี้ก็โดนถามมา
ทุกวัน
ทุกวันแต่ก็ยังไม่สามารถตอบได้
มีคำใบ้ไหม
ไม่แต่น้องมีแอบถามแบบว่าอยากได้อะไรไหมอะไรครับผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันครับก็เลยยังไม่ได้บอกเขา
อืม อืมใช่ ใช่ครับ
หรือว่าเซอร์ไพรส์เลยไม่บอกพี่เขา
เดี๋ยวรอดูครับ
ถ้าถ้าผมไม่บอกเร็วๆเนี้ยเขาน่าจะเซอร์ไพรส์แล้ว
อืม
ถ้าผมยังไม่เลือกสักทีครับ
ใช่
เออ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 
เออแอบคาดหวังไหมคะไว้เออน้องจะซื้ออะไร
ไปนะ
จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องวันเกิดเท่าไหร่กะว่าแบบแต่ว่าถ้ามีนัดกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็ขอให้มาก็พอครับ
อืม
แต่คาดหวังจากแฟนๆไหมคะเพราะว่าโอ้โหแฟนคลับก็พร้อมจัดหนักจัดเต็มนะคะ
อ๋อ อ๋อยังไม่ทราบเลยครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับเจอกันในไลฟ์ครับเดี๋ยวผมจะเตรียมเพลงไปร้องให้ฟังครับ
เออเออในส่วนในเรื่องของการทำบุญอะไรไหมคะที่ตั้งตั้งใจไว้ในปีนี้
ครับ จริงๆมีแฟนคลับมีโปรเจกต์กับแฟนคลับที่เริ่มไปแล้วเริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วครับที่แบบเปิด donate กันทั่วโลกเกี่ยวกับเรื่องของพวกสิ่งแวดล้อมเขาจะมีแบบเป็นหลายหลายโปรเจกต์มากเลยครับตอนนี้ก็ได้มามากกว่าสอง
อ่า ค่ะ
สองล้านกว่าๆแล้วครับที่ที่จะทำบริจาคกันทั่วโลกครับ
อืม
อืมแต่ตอนนี้เริ่มเห็นรูปเราตามทั่วเมืองแล้วนะ
อืม อืมแล้วเนาะ
แอบเห็นแอบเห็นใน Twitter เห็นตามท่าเรือครับตอนนี้อ่ะเห็นอันที่เป็นท่าเรือที่แบบว่า
เออเออ
เอ่อเป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ผมได้แอบไปถ่ายไว้กับทางแฟนคลับ
อ่า
ครับผมแล้วก็มีเห็นหน้าเอ่อหน้าลิฟต์เมื่อวานผมทักอยู่
อ่าอ่า
ครับผมหน้าลิฟต์เป็นเหมือนจะเป็นแฟนคลับของประเทศเกาหลีมาทำเป็นโปรเจกต์วันเกิดให้ครับตอนนี้เท่าที่เห็น
มาแต่เนิ่นๆเลยเนาะ
คือคือมาปีนี้แบบได้เห็นตัวเองหน้าลิฟต์แบบ จี เอ็ม เอ็ม
ครับก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ
เต็มไปหมด <laughs>
รับบท reception
เออ
ปีนี้
เออ
เอออ่ะพี่ไบร์ทถามหน่อยพอยอดเอ่อแฟนคลับเรามันเยอะขึ้นทั้งสองคนมันก็จะมีแบบว่าแฟนคลับบางกลุ่มที่อาจจะตามเราในสถานที่ที่แบบ
ครับ อืม
อ๋อไปตามไม่ใช่
มันไม่ใช่งานอะไร
ครับ
งาน
อย่างเงี้ยเออเคยเจอแบบว่าใกล้ชิดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อืม ก็ล่าสุดก็มีจองโรงแรมเดียวกันครับอะไรเหมือนว่าแต่ว่าก็เขาจะเรียกว่าไงเหมือนเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ครับเหมือน
อ่า
มันก็เป็นสสถานที่ที่เป็นสาธารณะเขาก็สามารถจะเข้ามาตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับอืมแต่ว่าถ้าถ้าถามผมก็อยากให้มาเจอกันตามงานมากกว่าเรามี
อืม
แรงเต็มที่มากกว่าอย่างเงี้ยข้างนอกแบบอ่าให้ผมได้พักผ่อนแล้วพอมาเจอพวกคุณในงานผมก็จะได้มีแรงมาดูกับพวกคุณอย่างเต็มที่
จริงๆ
อืม
เออ
จริงๆเราเคยรู้สึกว่ามันอาจจะแบบลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเราเกิน
ลุกล้ำเข้ามาเกินไปไหม
อืม
ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขนาดนะครับยังไม่ได้แบบถึงเนื้อถึงตัวอะไรแต่แต่ก็มีถ้าจะมีอาจจะเป็นแบบเออเหมือนผมจะแบบบางทีเราเลือกซื้อของอยู่เราก็แบบเหมือนมีคนช่วยเลือกตลอดเวลา
อ่า
<laughs> มันก็จะแบบยากๆหน่อยมันจะเป็น feel อย่างนั้นมากกว่าครับ
อ๋อ
อืม
feel มันอึดอัดไหมคะทั้งสองคนเลยเวลาเราอ่ะเราอาจจะซื้อของกับพ่อแม่กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหมือนเกรงใจที่บ้านมากกว่าครับบางทีแบบอย่างเราเราเราโอเคเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่บ้านเขาก็เอ่อบางทีไปซื้อของกันเราเขาก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็จะเป็นเกรงใจที่บ้านมากกว่า
อืม
เหมือนมีคนมองตลอดเวลาเนาะ
อืมแม่แม่ผมก็จะแบบ
เอาเหรอ
ยังไงดีลูกเออแม่ต้องยังไงล่ะลูกอะไร
แต่เราก็ทักทายหรือมีบอกเขาหรืออะไรไงไหมคะ
เออเออเราทำยังไง
ก็
อืมเราทำยังไงตอนนั้น
ก็มี ก็ยิ้มก็ครับสวัสดีครับอะไรแต่ว่าก็พอมันมากๆเข้าเราก็เกรงใจทางร้านด้วยครับบางทีเราเข้าไปดูของเขาก็ล้อมบางทีมันล้อมร้านหรือว่าแบบตามเข้าไปเต็มร้านแต่แบบไปทำให้ลูกค้าท่านอื่นเขาแบบว่าซื้อของได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะอ่ะกลับก็ได้อะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
จริงๆเราเคยคิดอยากจะ
อืม
เออ
คุยเป็นเรื่องเป็นราวกับกลุ่มแฟน
เป็นราวไหม
เออบอกเขาอะไรเงี้ย
คลับไหมว่าเออตรงส่วนนี้อาจจะขอไว้นิดนึงนะอะไรแบบนี้ถ้ามัน
อาจจะแจ้งเขาอะไรเงี้ย
อืม
เป็นไปส่วนตัวของเรา
จริงๆอันนี้ผมว่าให้บางทีก็มีพี่พี่ที่แบบทางทีมงานที่ดูแลก็ได้เข้าไปพูดบ้างแหละครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางทีอย่างไปเดินห้างเนี่ยครับมันเป็นที่ที่เขาก็สามารถจะเดินได้เราก็ไม่ได้สามารถไปแบบคุณต้องห้ามมาเดินห้างที่เราเดินนะอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
แต่เราไม่เคยเจอถึงขั้นแบบตามไปถึงบ้านตามติด
อย่าง
มีครับคอนโดผมก็โดนเหมือนกันครับ
ขับรถตาม
อ๋อเหรอ
มีตามไปเหมือนกันครับแต่ว่าก็ก็คุยกันแบบเออขอโทษนะครับแบบเออไม่ตามแบบไม่งั้นผมต้องย้ายอีกแล้วนะครับ
อ๋อเขา
เออแต่ว่าเราก็ยังเลือกที่จะสื่อสารกับเขาใช่ไหมคะไม่
เขา อยาก
ครับก็ก็ให้มีให้แบบให้พี่ๆไปช่วยคุยอะไรเงี้ย
ได้ อืมอืมอย่าง
อ่ามี
อืม
น้องวินมีไหมคะน้องวิน
เคยเจออะไรอย่าง
ครับ
น้องวินมีไหมคะ
นี้ไหมคะ
ก็จริงๆก็เจอคล้ายๆกันนะครับเจอ
ตามอะไร
เออ
เหมือนเหมือนกันจริงๆเราสองคนก็เจอเหมือนเหมือนกันครับก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าบางบางสถานที่มันเป็นสถานที่สาธารณะอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่สามารถที่จะไปกีดกันอะไรเขาได้ครับผมแต่ว่าบางสถานที่ที่เป็นส่วนตัวจริงๆครับอย่างเช่นบ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ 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 อ่าคอนโดนะ อืม
จะให้พี่ๆเอ่อผู้จัดการอะไรเข้าไปคุยมากกว่าครับผมอืม
ครับ
อืม
หลังจากนี้เราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะหมายถึงเดินห้างอาจจะตัดตัดใจแบบไม่เดินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆช่วงนี้คุณแม่ก็ไม่อยากไปกับผมแล้วครับเพราะว่า
อืม <laughs> ใช่มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าเหมือนไม่มีใครอยากไปด้วย
คือผม <laughs> เออครับหันไปทีคุณแม่หายไปเลยครับอ้าว
เออ
ครับ
อาจจะขอความเห็นใจจากแฟนๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อ่า
อ่ะอ่ะให้โอกาสหน่อยไหมแบบสื่อสารหน่อยว่าแบบยังไงดี
เออ ว่าต้องแบบยังไงดีอะไรเงี้ย
ครับก็จริงๆ ก็มาเจอพวกเราที่งานตามงานอะไร
อืมอยากเจอทำงานครับ
มากกว่าครับเราพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยครับผม
ครับอืม
แล้วบางทีเราอยู่ข้างนอกเนี้ยเราก็อาจจะดูแลพวกคุณไม่ได้เต็มที่เหมือนที่อยู่ในงานอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่
อืม
คอนโดบ้านไม่ต้องไปเนาะ
ใช่ ครับล่าสุดของผมนี่จอดรถที่จอดรถห้องผมเลย
ครับ
อ๋อจริงเหรอ
โอเคนะคะ
ที่ไม่ได้จอดไปเลยโอเคนะขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก